สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ท่านได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมาย เพื่อพสกนิกร รวมทั้งชาวไทยมุสลิมทั่วทั้งประเทศ และหมู่มวลมุสลิมในประเทศไทยต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อพวกเราตลอดพระชนชีพของพระองค์ และเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน รวมทั้งร้านค้าทุกร้านนะครับ ได้ยืนสงบนิ่งเป็นระยะเวลา 93 วินาที เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อชาวไทยมุสลิม ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านได้ยืนขึ้นครับ รวมทั้งร้านค้าทุกร้านนะครับ ขอให้หยุดในกิจกรรมสักครู่หนึ่งเพื่อร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ขอเรียนเชิญพวกเราทุกคนได้สงบนิ่งครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ